ถนนคนเดิน ที่เมืองไฮเดลแบร์กเราเดินตรง center นะคะ หรือศูนย์กลางเมืองเดินมาเรื่อยๆค่ะ ตามถนนนี้นะคะ เราเดินมาที่ถนนคนเดินนะคะ ที่เมืองไฮเดลแบร์ก ตรง center ของของเมืองนี้นะคะ ก็มาเจอร้านนี้ค่ะ Strohauer's Cafe in Heidelberg นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ เขาแต่งหน้าร้านสวยจังเลย นะคะ อากาศหนาวเหน็บเนี่ยคนนั่งข้างนอกก็มี ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ที่ร้านกาแฟนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ เหมือนห้องใต้ดินเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำชายเราไม่ดูค่ะ เรามาดู ห้องน้ำหญิงนะคะ นี่ค่ะเขาเขียน Damen คือห้องน้ำหญิงนะคะหมายถึง woman มาค่ะเข้าไปดู ดูนะคะ ดูที่ผนังค่ะ ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆนะคะเขาทำน่ารักมากเลยค่ะเนี่ย มีภาพวาด ดอกกุหลาบนะคะที่ผนัง น่ารักเลยค่ะ นะคะ นี่ ไปดูด้านใน นี่เห็นไหมคะด้านในก็มีค่ะ นี่ นะคะ เนี่ยเข้าไปดูในห้องน้ำ <laughs> นี่ค่ะมีอีกนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องห้องอื่นสิว่ามีไหม มีเหมือนกันนะคะ นี่ มีภาพวาดดอกกุหลาบเหมือนกันเลยค่ะ ห้องห้องน้ำหญิงเนี่ยมีสามห้องนี่ค่ะมีเหมือนกัน น่ารักมากเลยค่ะ ในห้องน้ำเขาก็มีที่ให้เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักเลย มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย <laughs> ในห้องน้ำนะคะ มีบันได มีทางหนีไฟด้วย อ่างล้างมือค่ะ สวยงามค่ะ
Und
Die Victoria Blau.
das ist der Victoria.
Noch was zum Trinken?
Ja, Tasse Kaffee.
Ja.
Habt ihr nur Milch oder kann man sogar noch irgendwie vegane Soja- oder Mandelmilch
Für mich
Ja, wir haben Hafermilch.
aussuchen? Könnt ihr Hafermilch dann rein?
Also, Sie wollen schwarzen Kaffee
Schwarzen Kaffee,
und mit ein bisschen Hafermilch dazu.
Milch, Hafermilch, ja, ja.
Ja, alles klar.
Für mich heiße Schokolade bitte.
Mit Sahne oder ohne?
Ohne Sahne bitte.
Okay, ja.
Gut, Dankeschön.
Danke schön. ค่ะ เรามาร้านนี้นะคะ มาดื่มกาแฟแล้วก็ทานเค้กค่ะ What is the name of this cake?
Victoria.
Victoria Cake นะคะ ชื่อเพราะด้วย And this one
Maulwurf-Cake.
Moonwolf
Maulwurf.
Cake นะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตร้อนค่ะ นี่ค่ะ Coffee time นะคะ ร้านสวยมากเลยค่ะ มาค่ะ ดื่มกาแฟแล้วก็ทานเค้กอร่อยๆกันค่ะ
Ja, Schatzi.
Uh, put the cream in.
Gut, ja.
Okay, good. Sahne.
Sahne, ja.
And how is the cake?
I didn't taste, Schatzi.
Yeah, okay, try Victoria cake.
Good. It's okay.
Good. And coffee with milk.
Ist auch gut, ja. Coffee tastes very good. Sehr gut.